นี่หรือ เรียกอย่างหนึ่ง money the giant เดอะพุงป่องนะครับ ผมจะมาไลฟ์สดการหยอดน้ำกรดของผมนะครับ ดูดู เอาวิดีโอแบบ นี่ครับชีวิตประจำวันของผมก็คือ หยอดน้ำกรด ชีวิตประจำวันผมหยอดน้ำกรดกับนี่ครับนี่หยอดน้ำกรดเสร็จก็ นี่ครับ ชีวิตประจำวันผมมีล้างถ้วยกับหยอดน้ำกรดครับ แล้วก็ทำงานอย่างอื่นหลายอย่างอยู่ครับ แล้วก็ไปรับงานรับเหมากับป้าป้าครับ รับงานกับป้าป้าเสร็จก็ แล้วก็ตัดไม้ตัดอะไรล่ะครับ ตัดไม้ยางเขาเขาจ้างมาเราก็รับไปครับ ถ้างานมีผมก็รับนะครับ <laughs> ก็ลองที่บอก แต่เธอแต่เธอนั้นเข้าใจ ฉันลืมลงไปใจสั่งมา หน้าตาผมไม่หล่อแต่ผมทำผมอยากได้ลูกสะใภ้ที่ ผมอยากได้แฟนผมเป็นคนขยันนะครับ ถ้าแม่ขยัน อยู่กับแม่ผมไม่ได้ครับแม่ยาก็ปากหนักแต่ขยัน แล้วก็ตาผมก็คือกันคือการเบิด ทั้งตาทั้งแม่คือกันเนาะ <laughs> ขอโคล่าหนึ่งไลน์นะครับ ผมก็ ผมเป็นลูกหลานชาวนายายผมก็เป็นชาวนา ตาก็เป็นชาวนา ตาเป็นราชการเก่าก็คือพะโลง พะโลงที่ทำความสะอาดโรงเรียนนั่นแหละครับ อยู่บ้านพลทรายนั่นแหละครับ ผมก็อยู่บ้านพลทรายอยู่ห้าสิบสี่หมู่สามบ้านพลทรายนะครับ ผม ผมเหงาเหงานะทำงานคนเดียวได้เงินคนเดียว แต่ไม่มีผู้หญิง แล้วก็ขอคนละหนึ่งไลน์นะครับ ขอคนละหนึ่งไลค์ก่อนนะครับวันนี้ ลูกหลานบ้านบุษายมาทำการแบบ ที่ดินนี้เป็นที่ดินของตาแต่ เขาได้โอนเงินทุกอย่างแล้วครับเป็นของ ของใครก็ได้ไม่รู้เหมือนกันครับ <laughs> ผมมารับงานทำเองครับ คนละหนึ่งไลค์เหมือนเดิมนะครับ แล้วขอคนละหนึ่งไลค์เหมือนเดิม เมียว เมียวเมียวสาม ผมมาถ่ายคลิปทำ YouTube ผมอยากทำ YouTube ครับ แล้วก็ทำงานทุกอย่างที่ขวางหน้า เนี่ยน้ำยาของ น้ำยาน่าจะได้เยอะแล้วตอนนี้นะ <laughs> ชีวิตผม เลือกได้อยากเลือกเป็นคนรวย เลือกได้ขอเลือกเป็นคนรวยนะครับแม่พี่น้อง ชาวบ้านบ้านบนสายแล้วก็ทุกคนที่ที่อยู่ต่างจังหวัดอยู่แถวภาคใต้ได้นะครับไลฟ์ผมนะครับ คนละหนึ่งไลฟ์เท่านั้นแหละ จำนาน ไม่หล่อแต่หยอดน้ำกรดเก่ง หยอดหยอดมุกเก่งนะครับ เธอจะเป็นขอเธอเป็นแฟน จะทำวิธีไหนกับท่าน หน้าตาไม่หล่อแต่ใจดีนะครับ ขอคนละ ขอคนละห้าไลค์เลยอะ ห้าหกไลค์ก่อนนะครับวันนี้ นี่นี่ถ่าย นี่ครับผมโชว์การหยอดน้ำกรดแล้วก็อุปกรณ์คนไม้ครับ แล้วก็คน หลังจากผมเป็นทหารมาผมก็เริ่มมาทำภารกิจ ภารกิจผมก็คือมาหยอดน้ำกรดนะครับนี่เดี๋ยวคน เริ่มจะแข็งแล้วคนไม่ได้รอให้แม่มากินใหม่ หน้าตาก็หล่อทำงานก็เก่งเลยเราเนี่ย ขนาดยายจ้างให้ไปขุดเออย่างวะ ยายจะขุดดินกับขุดขี้วัวผมก็ไปนะครับ สองร้อยห้าสิบนะครับ สองร้อยสิบกับสามร้อยนะครับท่าน กับสามร้อยพอดีนะครับ สามร้อยพอดีนะครับสามร้อยกับสี่ร้อยนะครับรับจ้างตัด ตัดไม้ตัดยุงได้คนละครึ่งกับเจ้าบ้านนะครับ <laughs> คนละหนึ่งไลค์นะครับทุกท่าน <laughs> ขอคนละหนึ่งไลค์ก่อนนะคะ ขอบคุณครับที่ บทการรับชมของผมนะครับของครับ